One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมปูในช่อง phuplays นะผมก็วันนี้เกม Minecraft 1.5.2 นะผมกลับมาสู่ความดั้งเดิมของเราอีกแล้วนะก็วันนี้นะผมจะมาเล่น Minecraft Mod Attack on Titan นะผมท่านผู้ชม ก็มันจะเป็นพวกไททันพวกเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ ขึ้นรูปไปให้ประมาณนั้นแหละนี่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็เป็นเวอร์ชันเก่าๆหน่อยนะก็มีไททันแบบ3แบบเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมจะ เตรียมอาวุธนะผม เตรียมอาวุธสำหรับสู้มันใครที่อยากจะเล่นนะผมทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะผมเป็นช่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมแล้วสามารถเข้าไปดูได้เลยนะผมเขาก็จะสอนการติดตั้งแล้วในตัว mod นี่คือถ้าที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะผมคือตัว mod ทั้งหมดเลยแต่ที่จริงมันจะมี minimap ให้ด้วยนะผมมันจะมีไอ้ตัวนี้ด้วยแต่ผมไม่เอาไงผมว่าเอาออกแน่ แค่นี้เองนี่นะผม hookshot นะผมนี่เครื่องย้ายสามมิตินะผมที่เรารู้จักนี่สมัยนั้นโคตรฮิตนะผมนี่โคตรเจ๋งนะผู้ชมดูนี่ แล้วก็มีเคนนะผมเป็นดาบปราบไททันนะผมนี่มันฟันได้ มันฟัน <laughs> มันอันนี้คือคลิกขวานะผมนะผู้ชมแต่มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะผมอันนี้คือคลิกซ้ายนะประมาณนี้แล้วก็มี นี่นะผมนี่อาวุธอันนี้เอาไว้สำหรับถ้าเราแบบเกิดฟันจนแบบดาบมันแหกแล้วนะผมแล้วกดตัว R เหมือน reload กระสุนนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะ ทำการอัปเกรดมีดเหมือนแบบดึงมีดเอามาใส่นะผมประมาณแล้วนี่ก็เป็นไอเทมเสริมที่แถมใน mod นี้นะผมก็เดี๋ยวไททันนะผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะผมว่าถ้าไททันมันตรงไหนนะเราต้องรอแบบถึงกลางคืนนะผมก็ถึงจะเจอไททันนั่นเองฮิวตัวเองก่อน ทำได้ไททันมันเป็นไททันอะไรที่แบบตีแรงนะไอไททัน15 เมตรอะไททัน15 เมตรมันจะตัวใหญ่สุดเลยนะครับก็คือมันตีเราทีเดียวเราตายเลยนะครับนี่ประมาณนี้ ส่วนตัวอื่นก็ตีนิดๆหน่อยๆก็อาจจะสามารถฆ่าได้แต่ถ้าผมโดนตีหนึ่งทีผมก็ตายเลยนะผมจะไม่ทำการพกอาวุธอะไรมากนะเพราะว่าผมฆ่ามันไม่ได้แหละ หมายถึงว่าถ้าผมตายนะผมฆ่ามันไม่ได้แล้วผมตายนะของมันก็ตกหมดเลยอะไรเงี้ยมันไม่คุ้ม นี่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังผมไหมมันจะมี นี่อาวุธด้านหลังติดด้านหลังด้วยโคตรเท่ เฮ้ย ได้8 นัดนะ เฮ้ยเจ๋งนะผู้ชม มาไอแทนไททัน <laughs> โคตรเจ๋งอันนี้คืออะไรเอ่ย staff ไม้คทานะครับผมไม้คทา วิธีใช้ถ้าจะไม่ผิด โอ้กระตุกกระตุกกระตุก อ๋อคทาสร้าง damage ไม่ work อะตัวนี้กระตุกใช้แล้วกระตุกแมวแมว Element Staff นี่ ผมว่าไททันไม่น่าจะตายเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะไททันมันต้องฟันที่คออ่ะ นี่ท่านผู้ชมไอ้โลนี่สามารถกันได้จริงๆนะไอ้โลตรงเนี้ย สมมติเราโดนลุมตึงไงโดนแบบไททันลุมตึงอะไรเงี้ย โอ้ยมันมืดช้าจังอย่างที่ผมว่านะผมใครที่อยากเล่นก็สามารถไปดูคลิปใต้ไปดูด้านล่างคลิปผมนะผมมันจะมีลิฟต์มันจะเป็นลิฟต์นะมันจะเป็นคลิปสอนนะผม ของช่องช่องหนึ่งนะเขาสอนเกี่ยวกับการลง mod ตัวนี้นะผมทำไมมันไม่มีไททันเกิดเลยท่านผู้ชม ผมจะบอกว่าวิธีใช้ hookshot นะผม ไอที่เครื่องเล่น3มิติที่เราท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะผมก็คือ วิธีใช้ให้ท่านผู้ชมกดตัว V บนคีย์บอร์ดนะผมมันจะเป็นอย่างนี้มันจะแบบมีหนึ่งเส้นออกมา แล้วถ้ากดตัว B อีกตัวหนึ่งนะผมมันจะเป็นเส้นที่2นะผมเห็นไหม นี่นะผมอุ้ยนั่นไงท่านผู้ชมโอ้โหสะดุ้ง เดี๋ยวผมสอนก่อน กดตัว V นะผมปืดนี่กดอันนี้คือ V ผมกดตัว V รัวๆ ผมกดตัว V บวกกับ spacebar นะผม ถ้าเรากดตัว V มันจะเป็นแค่นี้นะผมแต่ถ้าเรา spacebar แล้วก็ตัว V มันจะเป็นการดึงไปข้างหน้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราใช้กับ V กับ B คู่กันนะผมมันจะเป็นอย่างนี้ V B อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม โคตรเจ๋งนะนี่เป็นไง ผมกลัวตายยัง <laughs> เอาดี ยิงคอได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยว V กับ B ใช่ไหม เอาดิเอาดิ ท่านผู้ชม อย่ามาใกล้ฉัน ท่านผู้ชมดูดิเฮ้ย15 เมตรแล้วไงครับ อ้าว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 อีหยังนี่ อู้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  ไม่คุ้มกับการเสี่ยงครั้งนี้เดี๋ยวนะ เห็นไหมท่านผู้ชม แล้วผมฟันใช่ไหม ผมกดตัว R เห็นไหมมันจะเป็นการ reload ไอ้ตัวนี้มันจะอ้าวไม่ลดเหรอเนี่ยเอ้า ท่านผู้ชม จบแล้วโอ้โหสิ่งที่ผมสะสมมาหายหมด ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเสกใหม่เอาแค่2อันก็พอแล้วมั้ง มันจะเล่นยากหน่อยนะผมท่านผู้ชมมันก็คือเวอร์ชันเก่าอาจจะมีบั๊กเยอะอะไรเงี้ย อุ้ยกดอะไรเนี่ย โหเล่นยากนะเนี่ย ผมกดตัว V กับตัว B ใช่ไหม V B อุ้ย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  เฮ้ยผมยังแค่เอ้ยฆ่าไม่ได้ วิไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ผมไม่ต้องฆ่าท่านให้ได้ ไอตัวนี้แหละ VB โอ้ยได้นะท่านผู้ชม โอ้ยก็คือการที่จะฆ่ามันได้นะผมแล้วก็ต้องกดตัว R บนเอ้ยตัว R นะเราต้องกดไม่ใช่กดดิเราต้องฟันตรงไอตรงคอมันอะ นี่ตัวเล็กเป็นเรื่องง่าย โอ้ย ด่าผม มาสิตัวเล็กเป็นเรื่องง่าย อุ้ย โอ้ เอา ท่านผู้ชมได้แล้ว อุ้ยได้อยู่ อุ้ยฟันหัวตัวไหนก็ตายหรือเปล่า อุ้ยใช่ท่านผู้ชม อุ้ยได้แล้วท่านผู้ชม ผมก็ฝึกเหมือนท่านผู้ชมมานะ เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย ท่านผู้ชมได้อยู่ มาดิครับ เฮ้ยถ้าฟันหัวยังไงก็ตายนะผม นี่ เล็งหัวไว้นะผมอันนี้คืออะไรเอ่ย ไททัน hard skin มาเราเลยล้มตัวใหญ่ครับผม อะไรวะเนี่ย โอ้ย ยากอ่ะท่านผู้ชมยากท่านผู้ชมเห็นเครียดเห็นแล้วเครียดแทนผมไหมคือผมพยายามจะตั้งค่าตรงนี้แล้วมันไม่มีให้ตั้งอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคือมันตัว V ตัว B มันไม่มีให้ตั้งอ่ะเห็นไหมเนี่ย แหละ ก็ตามนั้นนะผมแล้วก็เล่นดุมๆไปอย่างนั้นนะฮะสร้าง เล่นเพื่อความสนุกเหมือนกันแหละ อุ้ยแต่อย่างนี้ฆ่าได้เฉย อุ้ย อุ้ย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับอะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อุ้ย เอา สมมุติว่าผมยังไม่ตายแล้วกันนะสมมุติว่าชีวิตที่ผมตายเมื่อกี้ก็คือแบบชีวิตของทีมสำรวจ ขอชีวิตเจ้าละ ขอชีวิตเจ้าให้ข้าไม่ได้หรือ นี่แหละเหลี่ยมนี่แหละ เราเสียไอ้ เพื่อนๆในการฆ่าไอ้ไททัน15 เมตรมากเลยท่านผู้ชม วาร์ปก่อนวาร์ปก่อน ปึ๊บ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 เอ้ย เดี๋ยวเจียนแก อย่างน้อยมีคนให้เจียนเล่นหนึ่งคน แสงแดดคงไม่ทำอะไรพวกเจ้าได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาสิ นี่เพื่อพ้องเพื่อนที่ตายไปแล้วกี่ศพแล้วน่ะ โอ้โหเพื่อพ้องเพื่อนเอ้ยพ้องเพื่อน อ้าว <laughs> ความสงบจะต้องกลับมาหาเราท่านผู้ชม อุ้ยผิดเหลี่ยม ดิบดิบดิบ ผิดเหลี่ยม ผิดเหลี่ยมโอ้โหนี่มันศพของทีมสำรวจนี่นะ ท่านผู้ชม โอ้ยทีมสำรวจจะต้องชนะอย่า ผมฆ่าไททันนั้นนิดเดียวเองอ่ะ เอาดี เหลี่ยมมันต้องดี ผมจะฆ่าท่านให้หมดนี่แหละ เหลี่ยมต้องมาค่ะ ผมจะฆ่าให้หมดอย่างนี้เนี่ย โอ้ย นี่มันดงไททัน เฮ้ยท่านผู้ชมไททัน ไททันอยู่ตรงนั้น อุ้ยพี่อัน เฮ้ยไททัน ไอพวกนี้ อู้หูวาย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 มันไล่ผมแล้วโอ้ เฮ้ยมันไล่ผมอยู่ ไททันมันเยอะมากท่านผู้ชม ได้อยู่ สองตัว เพื่อ ไททัน4 เมตรเมื่อกี้ใครทำเพื่อน แกใช่ไหม แกใช่ไหม แกทำเพื่อน แหกผมว่าต้องเล่นสักพักเลยแหละถึงจะชินอ่ะ ผมก็เริ่มแบบจับจังหวะเหมือนจะจับจังหวะได้นะ มานี่ ฉันขอฟันรัดนะ เล็งหัวไว้ นี่ไง นี่มันไททัน4 เมตร กับ4 เมตร เอาแล้วนะอุ้ยไททันเยอะจัง อุ้ยอุ้ย ท่านผู้ชมมาไกลมาไกล โอ้ยอุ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 ้ยท่านผู้ชมอุ้ยโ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 ย โอ้ยผมเกือบตายแล้วเนี่ย เพื่อทีมสำรวจ อุ้ยท่านผู้ชมดูนะอันนี้มันยังอยู่เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมขอกินผลแอปเปิลมันเอ้ยผลแอปเปิลนะผล golden ดูมันจะเบี้ยวออกไปเลยมันจะแป๊ดออกไปอ่ะ เดี๋ยวผมขออันนี้มาผมเริ่มได้ละ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวไอ้แก๊สหมดนะแก๊สมันเรื่อยๆอ่ะ เอาชีวิตเจ้ามาซะพวกไททัน อุ้ยโอ้ย อุ้ยไททัน4 เมตรเยอะจัง เราต้องทำให้พวกมันห่างกันก่อนนะผู้ชม อุ้ย ว้าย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  เจ้าไทพวกไททัน4 เมตร อ้าวฟันคอโดนคอเฉย เฮ้ยผมเริ่มได้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยได้อยู่ เอาสิ เจะพวกไททันที่เหลือมานี่ ไปก่อนเด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่ไปฮะ เราเสียชีวิต และเสียพ้องเพื่อนไปกับการฆ่าไททันตัวนี้มากท่านผู้ชม ผมจะแก้แค้นให้เพื่อนเดี๋ยวนี้แหละ ไม่โดนแก้แค้นไม่ เพื่อเพื่อนเพื่อน ไปลงน้ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมต้องดี อุ้ยเราใกล้เท้ามันทีไรนะผู้ชม ผมบินตลอดเลยอะ ดาบเดียว รู้จักไหม phuplays ดาบเดียว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนไอ้ตรงนี้ นี่มันดงไททัน กำจัดตัวนั่นก่อน ไททัน4 เมตรแข็งแกร่ง โอ้โหตัว15 เมตรขัดขวางอ่ะท่านผู้ชมแบบพี่ทำไรอ่ะพี่เล่นอะไรอ่ะตายบ่อยเยินท่านผู้ชมมันไปไททันนะผมสู้ไม่ไหว ผมไม่ยอมนะ ว่าแต่ออกป่าทางไหนอ่ะออกป่าทางไหนอ่ะอ๋อเจ้าพวกไททัน อย่าอวดดีไปหน่อยเลยฉันคนนี้แหละ คนนี้แหละ ฉันคนนี้แหละ จะโดนแกฆ่ามันจะแค่ไหนกันเชียวมันนี่ไหมจะบอกว่าใครที่อยากเล่นนะผมก็ใต้คลิปนะผมมีให้โหลดไม่ใช่มีโหลดมีคลิปสอนดาวน์โหลดนะผม เอา โอ้โห ดูหน้ามันท่านผู้ชม ดูหน้ามัน อ่ะ โอ้โหกว่าจะตาย แกไม่ขึ้นบกสักทีอ่ะสักหน่อยอ่ะ แค่นั้นอ่ะ ผมเอาแค่ไอ้พวกนี้ให้จัดการให้หมดผมก็พอใจละ นะเนี่ยพักก่อนพักก่อน ได้เวลาค่าเรียงตัว หุยไม่นะ เอาสิ เอาสิสำหรับแกคงต้อง อุ๊ยไม่ได้ <laughs> อุ้ย อุ้ย ต้องค่อยๆนะผม อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ เหลี่ยมนี้ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้มันต่ำไปนะผม ถ้ามันต่ำอย่างนี้เราจะข้ามมันไม่ได้ ผมสังเกตเมื่อกี้ละ ไป อุ้ย บ้าเอ้ยผมฆ่ามันมาทั้งวันแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ ฟ้ามืดเลยเนี่ยมันจะแค่ไหนกันเชียว แกมันจะแค่ไหนกันเชียวฮะ แกมันจะแค่ไหนกันเชียวฮะ ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมเห็นพวกนั้นไหม นี่คือซากของเพื่อนๆเรานะผมที่เสียชีวิตจากการโดนใครทางด้านฆ่านะผม เพื่อนๆไม่เป็นไรนะ ทำไมโดนหลายศพจังเลยอะเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไว้อะไรแก่พวกเจ้า ท่านผู้ชมดูมันทำอย่างนี้ด้วยนะมันห้อยตรงเต่งอย่างนี้ด้วย เห็นไหม เจ๋งไหม เนี่ยโคตรเจ๋งนี่นะผมประมาณนี้นะผมสำหรับ mod Attack on Titan นะครับก็สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ต้องขอโทษด้วยนะผมที่ผมหายไปนานนานเหลือเกินนะผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมนะผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วเฮ้ย ผมไปต่อยอะไรอะ